สำหรับเกณฑ์เรื่องความรักก็ หมอก็จะรายงานตามตรงว่า ในเดือนนี้อาจจะมีปัญหา ถึงกับเลิกรากับแฟนหนุ่มนะครับ ก็อาจจะเป็นเรื่องของมือที่สาม หมอก็ไม่ได้จะพูดให้ต้องคิดมากนะแต่ว่าก็ดูไปตามพื้นฐานดวงตอนนี้
เป็นไงบ้างลูกวันนี้มาหาแม่มีอะไรไม่สบายใจหรือเปล่า
ค่ะก็เรื่องเดิมๆอะค่ะ
อืม แต่ช่วงเนี้ยดวงหนูอะเด่นเรื่องความรักนะ
จริงเหรอคะ
ใช่ดูจากดวงแล้วเนี่ยหนูมีแฟนแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมแล้วคนที่คบอยู่เนี่ยเป็นคนดีนะลูก และที่สำคัญเนี่ย เขาเนี่ยถือเป็นคู่แท้ของลูกเลยนะ
จริงเหรอคะแม่หมอ
ใช่ดวงของหนูสองคนเนี่ยสมพงษ์กัน
เนื้อคู่ของหนูมีแนวโน้มที่จะชอบ
ถือเป็นคู่แท้ของลูกเลยนะ
จริงเหรอคะแม่หมอ
เพศเดียวกัน
ใช่ดวงของหนูสองคนเนี่ยสมพงษ์กัน
ระวังตัวให้ดีแล้วหนูจะเจ็บใจเอง
ดวงเสริมดวง
ถอยไปซะตอนนี้ยังจะดีกว่า
ดวงหนูเป็นดวงแม่ม่ายนะเนี่ย
เลิกซะเหอะ
เนี่ยดวงเสริมดวงอะยังไงมันก็ต้องไปกันได้รอดอยู่แล้วหนู
มีปัญหา
มาถูกทางแล้วแหละผู้ชายคนเนี้ย
ถึงกับเลิกรากับ
ใช่แล้วแหละสำหรับหนูอะ
การที่เราเชื่ออะไรบางอย่างไม่ใช่เรื่องผิด แต่อาจจะผิด ถ้าเราไม่ใช้ ปัญญา